เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox ของเรานะคะ พี่แตงกวาและแตงกวาพอตเตอร์มาแล้ว อ่ะ วันนี้เสียงก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราอยู่กันที่ map Escape running head นะคะ อ่า เป็น map ที่แบบ กึ่งกึ่งเอาชีวิตรอด จะว่าเอาชีวิตรอดก็ว่าได้นะคะ เออ ต้องหนีไอ้เจ้าผีหัวขาดนั่นน่ะ เออ ขอเรียกว่าผีหัวขาดก็แล้วกันนะคะ เพิ่งเข้ามาแบบนี้ครั้งแรกเลย ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ <coughs> ทำใจกับเสียงนิดนึง มันเกือบโอแล้วล่ะ เกือบจะดีแล้วล่ะ <laughs> มาถึงก็ โอ้โห มาถึงเต็มเต็ม <coughs> เกือบจะดีแล้วล่ะ แต่ว่ายังมีอาการคล้ายๆหวัดลงคออยู่นะคะ มา เดี๋ยวเอาใหม่ เออ เป็นมือใหม่ไง ยังไม่คุ้นกับ อุ๊ย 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 <laughs> เออ ทำใจกับความอ่อนนิดนึง เป็นมือใหม่นะคะ ทุกคน จะไม่เซียนเท่าคนที่เขาเล่นบ่อยๆอะ ไปใหม่ ไปใหม่ เดี๋ยวดูทางหนีทีไล่ก่อน อุ๊ย อุ๊ย มันติดเหรอ ไม่ได้ เออ แต่เหยียบหัวได้อยู่ อุ๊ย มันตามติดชีวิต เฮ้ย ทางตัน โอ้ย แบบนี้ใช้ชีวิตอยู่ยากแล้ว เราต้องไปทางไหนล่ะคะนี่ เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า เอ้ย โอเค โอ้ ต้องหาทางหนีทีไล่เนาะ เออ แล้วเราก็มือใหม่ <coughs> เสียงแบบสุดยอดมาก เสียงแหบเสียงแห้ง อุ๊ย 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 ตรงนี้มีอีกตัว อุ๊ย เอ๋ เฮ้ย ไม่น่าลงอ่ะ ไปทางนี้ดีกว่า โอ้โห ไป ลุย เอ้ย อืบ อื้อหือ ยังรอดมาได้นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ที่ชนะ เออ โอเค แตงกวาพอตเตอร์ เธอทำได้ ถึงแม้จะเป็น stage แรกนะคะ อ่ะ stage ที่สอง เอาเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่ค่อนข้างจะเพิ่งดีขึ้นน่ะนะคะ ประตูไหนดี ประตูนี้ เอ ไปทางไหนต่อ อุ๊ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อุ๊ย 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 เขาเห็นแล้ว เขาเห็นเราแล้ว อุ๊ย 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 <laughs> เฮ้ย ไปทางไหน <coughs> ไปทางไหนเอ่ย ตอนนี้อนาจใจกับเสียงตัวเองมาก <coughs> อยากให้เสียงกลับมาเร็วๆอ่ะ ไปทางไหนเอ่ย อุ๊ย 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 <laughs> เฮ้ย แอบมอง ร้ายกาจจริงๆ เอาใหม่ เอาใหม่ stage two นี่เราจะรอดไหม นี่เขาแอบมองเราอยู่ อุ๊ย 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 อันนี้ไปไหนอะ เออ ทางเดิมนี่นะ งั้นเดี๋ยวเราตามเขาไปแล้วกันนะคะ เขาไปทางไหนกัน ตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ อุ๊ย <laughs> จะรอดไหมนี่ แอบมอง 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 เอา ขิดไปแล้วนะคะ อุ๊ย แอบมอง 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 มอง อุ๊ย โอ้โห โดนรุม โดนรุม เชื่อว่าต้องมีคนที่เก่งแมปเนี้ย เออ แต่มันไม่ใช่พี่ <laughs> น้องชายพี่เล่นเก่งกว่านะ เห็นเขาเคยเล่นนะคะแมปนี้ อุ๊ย อุ๊ย มันปิดทางอ่ะ ก่อนก่อน มันปิดทางเรา มันปิดทางเราไว้ ดูเธอคนนี้สิ ว่าเธอคนนี้จะขิดไหม ขิดไหม โอ้โห ทำไงดีอะ ตายเป็นตาย อุ๊ย โอ้โห มันร้ายกาจมากไอ้หัวตัวนี้ มา เอาใหม่ เขาไปทางไหน อุ้ยไวมาก เพื่อนรอด้วย อืม ทำไงดี ทำไงดี ต่างคนต่างไม่ไปนะคะ ต่างคนต่างจะแบบ ให้ เฮ้ย เขาขิดไปยังอะ เอ๊ะ เฮ้ย ไปตรงนู้นแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ดูเธอคนนั้นสิ โอ้โห แต่ละคนคือขิด เราแตงกวาพอตเตอร์จะทำไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ โอ้ยทางมัน แล้วมันแคบด้วยนะ ไหนดูตรงนี้ดิ ตรงนี้ก็คือมันจะวนกลับไปที่เดิมนะคะ แน่ๆเลย ต้องเป็นทางนี้แหละ เฮ้ย เขาล่อ เขาล่อมันไปแล้ว เฮ้ย อุ๊ย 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 เดี๋ยว มันเป็นทางแบบสายพานนะคะ อุ๊ย โอ้โห โหดร้ายที่สุด อ่ะ แต่ไม่เป็นไร มันมีที่ต่อนะคะ อึบ อืม ไวมาก ไวมาก ต้องฉีดไว้ เอ้ย เออ เอ้ย เออ โอ้โห เออ stage นี้ก็คงพอแล้วค่ะ สำหรับมือใหม่ โอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มนะคะ กระจุยกระจาย โอ้โห ชีวิตฉัน อ่า ต้องชิดไว้ ต้องชิดไว้ อืม ก็ตรง อุ๊ย นี่ เอ้ย เออ เอ้ย เดี๋ยว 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 มันหลอกเราปะ เฮ้ย เหมือนมันหลอกเราอะ นะ มันไม่ใช่ทางนั้นอะ โอเค เนี่ยมันหลอกเรา เราต้องไปทางนี้ ไปทางตรง อ่า นี่ทางนี้ มีการหลอกลวงผู้บริโภคด้วยนะคะ โอ้โห ชีวิต เป็นไงต่อ อุ้ย เอ้ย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  โอ้โห ยังอุตส่าห์ เออ ถ้าเป็นคนเขาที่เขาเก่งๆนะ ป่านนี้เขาผ่านไปแล้วนะเนี่ย โอ้ โอ้โห อ่ะ ทำใจกับแตงกวาพอตเตอร์นะคะ แตงกวาพอตเตอร์ไม่ได้อ่อนหรอก พี่นี่แหละอ่อน นี่ทางนี้ไปได้ไหม เอ้ย มันมา มันมา โอ้โห แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย ไม่ต้องล่อมันมาทางนี้ อุ้ย อุ้ย เกือบแล้วอะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน เดี๋ยวมี มีการแอบดูด้วย เยาะเย้ย โห นี่ อยู่ตรงนี้ โอ้ย ทางตัน อุ๊ย โอ้โห หลอกล่อเรา ทางตันนะคะ เอ้ย ต้องไปตรงกลางอย่างเดียวแน่ๆเลย ทางตัน ทางตัน ทำไงดีอะ ผ่านไม่ได้แน่ๆ อุ้ย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทางขวา ใช่ใช่ใช่ โอ้ มีการงงทาง จะไม่รอดเพราะงงทางนี่แหละ เอ้า มาจากไหน อ๋อ มัน มันมาทางนี้เลยอะ โอ้โห ไร้กาจที่สุด อุ้ย เพื่อน เพื่อนไปทางนั้นกันหมดอะ มัน มันตันไม่ใช่หรอ อ่ะ ตามเพื่อนไปก่อน เออ ตามเพื่อน ตามเพื่อน เออ ตามเพื่อน ตามเพื่อน โอเค ตามเพื่อนรอดนะคะ เออ นี่ นี่สินะที่เขาว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายนะคะ โอเค อ่ะ เอาล่ะ เอาแค่นี้แล้วกันนะ เพราะว่าเพิ่งฟื้นไข้นะคะ เออ กลัวว่าเดี๋ยวแบบมองจอนานๆแล้วมันจะมึนหัวจะเกิดอาการแบบที่เคยเป็นอีกนะ โอเค เอาซอฟต์ๆก่อน ค่ะ ก็ขอฝาก Lovely Roblox ไว้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย